ก็สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MyLifeInEurope นะคะ วันนี้เราอยู่ที่โรงแรม What is the name นะ
ZALAKAROS.
เจอโกรดเออเป็นเมืองแบบว่าบรรยากาศดีมากนะคะ วันนี้เราจะเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณสองเกือบสองชั่วโมง มาถึงโรงแรมนะคะ ปาร์คอินแล้วบรรยากาศดีมากเลยนะคะ เมืองนี้ตอนเข้ามานะคะ แบบว่าสงบมีต้นไม้เยอะมาก เนี่ยค่ะมามาพักผ่อนกันนะคะ
Látom ott lent,
Itt, itt szemben parkoltunk, de itt nem tudom, a videók vannak, mennyire biztonságos, vagy...
itt nem lehet parkolni, éjszaka nem lehet ott lent parkolni.
Igen.
Két opció van, vagy a szálloda mellett, ott van az ingyenes, egy ilyen fehér burván, vagy pedig lemennek a garázsba, ott pedig kamerával megfigyelhet.
Igen. Nem szükséges.
เราก็มาถึงแล้วนะคะ ห้องที่เราจองไว้เขาให้ห้องนี้มา เพราะว่ามันอาจจะมีเตียงเด็ก สงสัยจะเห็นเด็กด้วยนะอ๋อ
อืม
เราดูกันนะคะ
มีนะครับไม่แย่นะ
อืมอืมนี่บรรยากาศ ดูนะคะผู้ชม สวยมากเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยแต่ว่าเงียบๆหน่อยนะ เพราะว่ามันช่วงโควิดนะคะ แล้วก็มีซาวน่ามีอะไรนะตรงนี้แต่เราไปนี่กันเลยนี่นะคะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีของให้อีกนะคะ ทั้ง ทั้งนี่เป็นเอเนี่ยนะเสื้อสวมนะคะ เรามาดูห้องน้ำกันโอ้ตู้ใหญ่มากเลยนะคะ ดูห้องน้ำกันนะ Please open the light โอ้อยู่อยู่ตรงนี้ นะ ยังไม่เปิดไฟ เดี๋ยวต้องเอา การ์ดมาแป๊บหนึ่งนะคะ มีนะคะ เพราะว่าเคยเข้าโรงแรมบ่อย เราโรงแรมบ่อย นี่เป็นบริเวณห้องน้ำที่นี่นะคะ ทุกคนดูสิ ว้าว สวยงามมากเลยนะคะ ตัวนี้ what is it
There.
what นี่นะคะจะเป็น เขาเรียกว่าเป็น air air condition
Yes.
มีปรับแบบว่าหนาวแล้วก็มีแบบเย็น cold and hot yes
Yes.
นี่นะคะ สามารถปรับได้เนี่ย ก็ อัตโนมัติเลยนะ ชอบตรงนี้แหละค่ะ มีแบบหนาวแล้วก็แบบร้อน <laughs> แบบเย็นแบบอุ่นนะคะ ได้เลย นะคะคุณผู้ชมเราก็จะได้เนี่ยนะคะ นาฬิกา อันนี้เรา เราไปได้ทุกที่เลยนะคะ บางที่ก็เราก็จะได้กินอาหารเข้าสปาฟรีนะคะ ต้องมีอันนี้ทุกอันนะ เนี่ยนะคะ ทุกที่ นะคะ นี่ นี่เป็นสไตล์ของที่นี่นะคะฮังการีนะ
Attila.
อ่าวันนี้เราก็ออกมาแต่เช้าตื่นเช้ามากเลยนะ เจ็ดโมงนิดๆมากินข้าว จริงๆเขามีเวลาให้กินเจ็ดถึงสิบนะ แต่ว่า คุณแม่ขยันมาก พาลูกพา นี่เป็นบริเวณ ห้องกินข้าวหรูหรามากเลยนะคะ หรูหราอลังการมาก เดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวไปดูอาหารเช้ากันด้วย โอเคนะ ไอ้ดูใน YouTube นะเนี่ย นี่ค่ะคุณผู้ชม อาหาร นี่คืออาหารโรงแรมนะ อืม อืม ก็จะเป็นพวกซีด นะ ผลไม้ก็มีนะ เราไปดูเรื่อยๆนะ มันเป็นอาหารแบบนี้นะคะ ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ อืม ขอตัวกินข้าวก่อนนะทุกคน นี่เป็นบริเวณ ห้องนั่งเล่นนะคะ ก็ของโรงแรมส่วนหนึ่งนะคะเนี่ย ส่วนเล็กๆ มันจะกว้างแล้วก็ใหญ่มากเลยนะ นะคะ มีโต๊ะนั่ง ข้างนอกก็มีนะคะ จริงๆคนจะเยอะมากแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ก็อันนี้คือหลังจากรับประทานอาหารมื้อเช้าแล้วนะคะ แล้วก็มานั่งพาลูกมาเล่นนะคะ